จัดการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้สมัคร ตัวเจ้าหน้าที่หรือตัวประชาชนที่มาใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยมั่นใจว่าเราจะจัดการเลือกตั้งได้อย่างสุจริตเที่ยงธรรมและมีความโปร่งใสค่ะ
กรณีแผ่นดินไหวนะครับรวมถึง ให้กำลังใจเจ้าที่ในการค้นหาผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับสำหรับการเลือกตั้งของเทศบาลทั่วประเทศ รวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ ในจังหวัดเชียงใหม่มีเทศบาลที่ครบวาระ ทั้งยกคณะเป็นเทศบาล จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแห่งการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับถือว่าจังหวัดเชียงใหม่ มีจำนวนเทศบาลที่เลือกตั้งมากที่สุด
พัฒนาช่วยพยุงครับ ท่านที่สี่ครับท่านยุบุญกองวงศาครับ และนะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ และอีกท่านหนึ่งนะครับท่านศักดาสมสะอาดครับท่านนิติกรชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่
แล้ว มีผู้สมัครทั้งมาพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ส่งว่ามีผู้สมัครนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ มาลงเวลาก่อน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกี่ท่านนะคะ นะคะ นาย กันวิทย์นะคะ นายธีรวุฒิ ขออนุญาตนะคะ ตัวแทนนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นางสาวปนันรัตน์ วิริยะกุณสาร ยื่น ลำดับการสมัครในครั้งนี้นะคะ ในส่วนของนายกเทศมนตรีค่ะ ลำดับแรกนะคะ ได้ทำการตกลงกันนะคะ ในเรื่องของลำดับการยื่นเราจะบันทึก
โอ้โห ขอให้โชคดีนะเบา
เชิญได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งให้ดิฉันนะคะ ได้จับแล้วนะคะ ดิฉันจะขอลำดับในการยื่นใบสมัครครั้งนี้นะคะ ท่านธีรวุฒิ แก้วฟองนะคะ ท่านได้ลำดับในการยื่น ค่ะ ขอบคุณ
เบอร์หายเหรอ
นี้เกิดได้ยากมากนะครับ แล้วก็มาเกิดในกรณีที่ผมสังเกตการณ์อยู่พอดี สอบถามจากท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วนะครับ ระหว่างการจับ เบอร์ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่มี มันสามารถ ให้เห็นกรณีอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันมี สลากที่ทางผู้อำนวยการได้จับสลากแล้วก็เอาไว้หมุนไว้ในไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกิดจากกรณีที่ผู้สมัครก่อนหน้านั้นอาจจะใช้มือกวนกวนกวนแล้วก็ ให้สลากหลุดออกมาจากไข่นี้ครับ เดี๋ยวผมขอหารือกับ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ก่อนหน้า ทั้งห้าท่านก่อนนะครับ ว่ากรณีนี้ท่านจะตกลงกันเป็นอย่างไร
ที่ผอออกมาคิดอะว่า ไอ้มองในมอง ว่าเขา ให้ชื่อออกมาแม้แต่คนเดียว และกระดาษของพักไว้ด้วยถูกไหม ห้าเนี่ย
คือในภาชนะนะคะ
สาม
สาม เชื่อผมว่า
ค่ะ คุณอัศนีบูรณุปกรณ์นะคะ ได้ยื่นใบสมัครเป็นลำดับที่สามนะคะ คือต้องเชิญมาจากลำดับท่านว่าที่ร้อยเอกจอห์นพดลวสินสุนทรได้ลำดับการยื่นที่ห้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก อ๋อมาแล้วนะคะค่ะ ท่าน ผู้สมัครนะคะสมาชิกสภาเทศบาลเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะตามเบอร์ผู้สมัครลำดับการยื่นของนายกเทศมนตรีหรือไม่หรือ คือนายอานนท์วีระมาชานะคะ เป็นผู้แทนในการจับของกลุ่มที่ที่สองนะคะ อันนี้เราจะใส่ชื่อนะคะไม่ใช่ตามตามหมายเลขนะคะต่อไปท่านที่สามนะคะที่เราจะพิมพ์ชื่อใส่นะคะ ก็คือชื่อคุณ นันนภัส ปฐม เดชภัทรคุณนะคะ ส่วนที่ผู้ที่มาไม่ครบ เต็มจำนวนหกคนแต่ ค่ะรอบแรกนะคะที่ผู้อำนวยการกันคือคุณนันนภัสนะคะ
ถ่ายอ่ะ ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วถ่ายถ่าย ไม่นี่แหละทำงานไป
คุณนันนภัสนะคะได้ลำดับการยื่นลำดับที่สามค่ะ
ประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ทุกคนนะครับผมแล้วก็ทีมงาน ของพรรคเพื่อไทยเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับพร้อมที่จะทำงานให้กับ ทุกคนนะครับในเขตไม่ว่าจะเป็นทางภาคเศรษฐกิจนะครับภาคชุมชนนะฮะเราทำในหลายๆมิติภาคการศึกษาเราก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งนะก็ต้องขอให้มั่นใจในทีมงานของพวกเราทุกคนด้วย
ความมั่นอกมั่นใจแค่ไหนที่เราจะคว้าชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้
ค่ะก็อย่างที่หยกเคยทำงานให้ชาวเชียงใหม่ได้เห็นนะนะคะว่าหยกอะลงพื้นที่มาตลอดสองปีนะคะแล้วก็ลงครบแล้วทุกร้อยพื้นที่แล้วค่ะเทศบาลนะคะ เอ่อหยกมองว่าการเป็นพรรคอิสระค่ะก็คือจะทำงานเพื่อประชาชนเท่านั้นนะคะคือยึดยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักค่ะและก็อยากให้เอ่อมองถึงว่าของเราเป็นหนึ่งในพรรคการเมือง พรรคการเมืองใดอะนะคะ แต่ว่าอยากให้มองถึงความมุ่งมั่นตั้งใจดีกว่าที่เราแบบอยากจะพัฒนาเมืองเชียงใหม่ของเราให้ดีขึ้นค่ะ
ที่มาให้กำลังใจกันนะครับผมในวันนี้เนี่ยอย่างผมทรงวุฒิ แก้วฟองผู้สมัคร นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่จากพรรคประชาชนนะครับผมก็ตลอดเวลาที่ทำพื้นที่มานะครับผมทำนโยบายที่คิดว่าตรงใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเราลงพื้นที่มาตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนได้รับ
พ่อพ่อมีที่ใส่ดอกนะ